สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา วันนี้จะพาไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ พาไปชมสวนผลไม้ที่เมืองไทย สวนที่บ้านรอบๆบ้านนะคะ เนี่ยคือรอบๆบ้านของแม่เยตะนะคะ พ่อแม่นะคะ ดูเพื่อนๆ อันนี้มันคืออะไร มะไฟนะคะ มะไฟ ผลไม้บ้านที่บ้านเยตะนะ อยากกินอะไรจัดมา มีทุกอย่าง <laughs> มะเฟือง มะไฟ น้อยหน่า มะละกอ ส้มโอ ลำไย ละมุด มังคุด ส้มโอ มะพร้าว โอ้ย ทุเรียน <laughs> ลิ้นจี่ มะขาม ตะลิงปิง โอ้ย มะยงชิด จำปาดะ ขนุน โอ้ มีอะไรมั่งที่ไม่มีถามมาได้ อันนี้แค่ถ่ายให้ดูแค่จิบจิบนะคะ เพราะว่า <laughs> ถ่ายให้ดูเฉพาะตอนที่มันมีตอนนี้น่ะ เออ ไม่ใช่อะไรหรอก เขาถ่ายมาให้ดูแค่นี้ ก็เลยได้เห็นแค่นี้ ที่พูดพูดมามีทุกอย่างนะ ที่พูดน่ะ ไม่ใช่โกหกนะ เออ อันนี้อะไรโมเตโม เนี่ยมะม่วง มะม่วงก็มีเขียวเสวย มะม่วงเบา มะม่วงแก้ว สารพัดมะม่วง อยากกินเด้เพื่อนๆ เนาะ เนี่ย ทำน้ำปลาหวานนะ โอ้ย ดูดิ ไม่ได้กินนานมากเลย ดูเพื่อนๆ โอ้ย น้ำปลาหวานได้ก็กัดกรุบกรุบ ลูกมันกำลัง โอ้โห น่าจะเป็นมะม่วงเบา โอ้ย ดูเพื่อนๆ ไม่ได้กินนานมากแล้ว อยากเด้ เห็นแล้วก็น้ำลายไหล เห็นเขาโพสต์ในเฟซบุ๊กอะ ไอ้นั่นน่ะ อะไรนะ ตะลิงปิงอะ สุดยอด แต่เขาไม่ถ่ายให้เราเห็นน่ะ มันอยู่ <laughs> เขาไม่ถ่าย เขาให้ถ่ายมาให้เราเท่าที่เขาถ่ายมา เออ นอกนั้นเราบรรยายเอาเองแล้วกัน ตะลิงปิง แล้วก็อะไรนะ เขาเรียกอะไร ทุเรียนน้ำ ทุเรียนเทศ เออ เลี้ยงผึ้งด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ย แถวๆ เนี้ยมีกล่องผึ้งด้วยนะ เออ เดี๋ยวคลิปหลัง เดี๋ยวคลิปหลังเอามาให้ดูนะคะ โอ้โห เดี๋ยวจะพาไป คลิปหลัง เดี๋ยวจะพาไปเอาน้ำผึ้งนะคะ เนี่ย เขารับทำ มีคนเขาแค่เอากล่องมาทำกล่อง กล่องมาวาง วาง แล้วผึ้งมันก็มาเข้าเอง ไม่ต้องทำอะไรเลยเพื่อนๆ ผึ้ง เพราะว่าบ้านยายมันอยู่ใกล้ป่าใช่ไหม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูคลิปหลังนะ อันนี้คืออะโวคาโดนะคะ อะโวคาโด อะโวคาโดก็เพียบเลยเด้อ ไม่มีใครกิน มีอยู่สองต้น อีกต้นหนึ่งสงสัยเสียชีวิตแล้วมั้ง หรือยังอยู่ ยังรอดอยู่หรือเปล่า เห็นมันขึ้นมาใหม่นี่นา ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะ ต้นใหญ่ๆ ดูดิ อยู่ดูดินน ดูดีๆ นะ ลูกมันยังเล็กอยู่ โอ้ ลูกหนึ่งอะ เกือบครึ่งกิโลนะ ลูกใหญ่ ไม่มีใครกิน ไม่รู้ ไม่มีคนรู้จักกิน อะโวคาโด เมื่อกี้ <laughs> ที่บ้านยาย ถ่ายให้ดู ไม่ได้พากย์ให้ดูเด้อ บ้านยาย ได้เห็นแต่บ้านนั้น หัดพากย์ พากย์ไม่ <laughs> ทำไม่เป็น อันนี้ก็พากย์ไป <laughs> อันนี้ก็พากย์ไปรอบหนึ่งแล้วไม่ได้ มาพากย์รอบสอง ไม่รู้ว่าจะได้อีกหรือเปล่า โอ้ กล้วยก็มีกล้วยน้ำว้า กล้วยหักมุก กล้วยไข่ กล้วยหอมทอง กล้วยหอมเขียว โอ้ สารพัดกล้วย แต่เขาไม่ถ่ายให้ดู เขาถ่ายให้เท่าที่มีนะคะ เท่าที่เห็น เท่าที่เห็น เห็นไหม ดกมากเลยนะ เห็นไหม มองดูดีๆ มีแต่อะโวคาโด นี่ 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 เต็มไปหมด คิดถึงบ้านเด้ อันนี้พริกไทย พริกไทยไหนล่ะเนี่ย อ๋อ พริกไทยใหญ่ มีหลายพริกไทยนะ พริกไทยมีสองหม่องสองที่ อันนี้พันธุ์ใหญ่ ดูดิ เบ้อเร่อเลย ยายไม่ค่อยชอบ ยายชอบกินพันธุ์เล็ก เดี๋ยวจะพาไปดูพันธุ์เล็ก อันนี้พันธุ์ใหญ่ เบ้อเร่อเลย เม็ดใหญ่ๆ พวงยาวๆ ผัดเผ็ดเนาะเพื่อนๆ พูดถึงแล้วก็อยากผัดเผ็ดปลาดุกเด้ โอ้ อย่าไปอยาก อย่าไปอยาก เดี๋ยวมันไม่มีความสุข <laughs> เห็นโน่นเห็นนี่แล้วอยาก เดี๋ยวมันจะไม่มีความสุข มันไม่ได้กิน มันไม่มีความสุขเลย ถ้าอยากแล้วไม่ได้กิน เออ อันนี้มังคุดนะคะ โอ้ มังคุด เห็นมังคุดก็นึกถึงละมุด นึกถึงน้อยหน่า นึกถึงส้มโอ นึกถึงชมพู่ โอ้ย สุดยอด ไม่ใช่ว่ามีผลไม้แต่ที่เมืองนอกเด้อ ที่เมืองไทยก็มี อันนี้ทุเรียนนะคะ ทุเรียน เนี่ย ทุเรียนออกดอกอีกรอบหนึ่งเหรอ ตอนนั้นไปไม่ติดเหรอ หรือว่าไง ตอนนั้นที่ยายอยู่เมืองไทยก็ประมาณนี้อ่ะ ตอนนั้นอ่ะ ที่ยายไปเดือนหนึ่งหรือเท่าไหร่นะ มันก็ หรือว่ายังไง มันออกใหม่แน่ๆ เลยเนี่ย อันเก่าไม่ติดลูกแน่เลย หรือว่าอีกต้นหนึ่ง หรือต้นเดิม เนี่ย ตอนยายมาทำไมมันอยู่เท่าเดิมล่ะ <laughs> ตอนยายมาก็เท่านี้ อันนี้ก็เท่านี้ เออ งง งงจริงๆ อันนี้พริกไทยที่ยายว่ายายชอบนี่พวงเล็กๆ ต้นเล็กๆ อีกพันธุ์หนึ่ง คนละพันธุ์กัน แถวๆ นี้มีผลไม้เยอะเนี่ย มีกระทกรก กระทกรกก็เสาวรสเนาะ มีเสาวรส มีชมพู่ มีมะยม มีส้มโอ เนี่ย อยู่แถวๆ บริเวณเนี้ย แต่เขาไม่ถ่ายให้ดูอ่ะ เออ ไม่ถ่ายให้ดูเราก็ไม่ต้องดูเนาะ <laughs> เนี่ยบริเวณตรงเนี้ย โอ้ มีตั้งเยอะ โอ้ย ยายเห็นแต่เขา เห็นเขาลงเฟซ เขาถ่ายรูปลงเฟซนะ อันเนี้ยมันไม่เห็นเลย มีชมพู่เต็มต้นเลย ชมพู่ก็ดกนะ มีชมพู่ มีตะลิงปิง มีทุเรียนเทศ ที่ อะไรนะมะแข้งเหรอ มะเขือพวงมะเขือพวง อยู่ข้างๆบ้านนั้นบ้านก็อยู่ใกล้ๆป่านี่แหละ เห็นไหมอีกคลิปหนึ่งที่ว่าไปบ้านน้องชายนั่นก็อยู่ ด้านข้างก็เป็นสวนยางไอ้ด้านหน้าบ้านก็เป็นสวนยางข้างๆก็เป็นโรงเรียนป่าโรงเรียนนะ
ขึ้นเองเหรอ ขึ้นเองทำไมงามแท้เพราะว่าน่าจะปลูก
ขึ้นเองทำไมงามแท้นี่ไงขึ้นเองไอ้ผักเนี่ย ไอ้ยอดไอ้นั่นอะ ใหญ่ก็ไม่รู้เขาเรียกว่ายอดอะไรนะเพื่อนๆอันนี้ยอดฟักทองไม่ใช่ฟักทองปลูก อีกผักหนึ่งนะ เนี่ยนี่ผักอันนี้น่ะ ผักอะไรนะเขาเรียกผักอะไรยายก็ไม่รู้ยายรู้จักแต่ภาษาเขมรผักลอก อร่อยอร่อยเนี่ย มันมีลูกพอลูกไปมันคล้ายๆกับทงเทงอ่ะเพื่อนๆรสชาติมันเนี่ยอร่อยนะยายชอบกินอ่ะสมัยก่อนสมัยเด็กๆลูกมันนะเปรี้ยวๆหวานๆข้างในมันเหมือนกระทกรกอ่ะมันมีเมล็ดมันมีเม็ดอ่ะ
แล้วว่าตองอ่ะ
อร่อยอร่อย
แล้วว่าตอง
ลูกมันอ่ะ
แกงจืดได้
ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
กินน้ำพริกก็อร่อย
เนี่ยลวกจิ้มกับน้ำพริกนี่ ดูดิมันสวยมากเลยอ่ะโอ้งามมากเลยดูดิ ผักหลอกผักหลอก <laughs> เรียกผักหลอก
แล้วทำไมแกไม่ปลูกเป็นสวนยางเพื่อน
นี่ไงดอกมันนี่ไงมันยังไม่มีลูกลูกไปแล้วมันจะมีใยๆเหมือนเงาะนะทั้ง ล้อมรอบนะอุ้ยใครรู้จักเคยเห็นไหม เดี๋ยวจะพาไปดู